เคยไหม ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในบ้าน ทั้งที่รู้ว่าอยู่คนเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชมพู่ คืนนั้นเธอกำลังนอนหลับสบาย จู่ๆก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงดังโครม ลืมตาขึ้นมาสำรวจรอบห้อง ไม่มีใครเงียบสนิท เธอลุกไปมองลอดหน้าต่างก็เห็นแค่ฝนที่กำลังเทลงมา คิดว่าจบแค่นั้นหรอ ไม่เลย พอชมพู่เดินไปอีกห้อง หน้าต่างเปิดอ้าซ่า แถมยังมีรอยเท้าเปียกๆบนพื้นอีก ใจเริ่มเต้นแรง เธอตัดสินใจเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสิ้นสุดที่ข้างเตียงของเธอเอง วินาทีนั้นความกลัวมันกัดกินหัวใจชมพู่ไม่คิดอะไรอีกแล้ว วิ่งออกจากบ้านแทบไม่คิดชีวิต ตำรวจมาถึงตรวจสอบทุกซอกทุกมุมก็ไม่พบอะไรเลย ไม่มีใครอยู่ในบ้าน แต่ชมพู่มั่นใจ มั่นใจ1,000,000%ว่า คืนนั้นมีใครบางคนอยู่ในบ้านของเธอ บางครั้งความกลัวก็ไม่ได้มาจากสิ่งที่มองเห็น จริงไหม เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางทีสัญชาตญาณของเรา มันแม่นยำกว่าที่เราคิด เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง เพราะมันอาจช่วยชีวิตคุณก็ได้ แล้วคุณละ เคยเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้บ้างไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเขย่าวขวัญแบบนี้อีก รับรองว่าจะมีอะไรให้ขนลุกอีกเยอะ